บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ลุ้นเซ็ตปีนี้ หนึ่งพันหกร้อย จุด แนะนำลุยหุ้นวัฏจักร หุ้นปันผลสูง ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero นะคะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ค่ะ และตอนนี้ทุกท่านก็อยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตาเช่นเคยค่ะ และข่าวหุ้นที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เราก็จะพามาดูบทวิเคราะห์ที่มีการคาดการณ์ของหุ้นไทย ที่น่าจะลุ้นเซ็ตในปีนี้อาจจะถึง หนึ่งพันหกร้อย จุด รวมถึงนะคะ มีแนะนำหุ้นต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นหุ้นวัฏจักรและหุ้นปันผลสูง ผ่านบทวิเคราะห์ของบริษัททิสโก้นั่นเองค่ะ ข่าวนี้นะคะ นายอภิชาติผู้บรรเจิดกุล ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดเปิดเผยว่า ผลกระทบโควิด สิบเก้า ทำให้ตลาดหุ้นไทยปีที่แล้ว ปรับตัวลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ และเคลื่อนไหวแย่กว่าตลาดหุ้นโลกหรือ เอ็ม เอส ซี ไอ World Index ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สำหรับมุมมองของหุ้นไทยในปีนี้นะคะ คาดการณ์ว่าหุ้นไทยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวจากปีที่แล้วจาก สาม ปัจจัยบวก อันได้แก่ หนึ่ง การฟื้นตัวของตัวเลขเศรษฐกิจและกำไรของบริษัทจดทะเบียน โดยบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ เขามีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะกลับมาเติบโต สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่มีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย เศรษฐกิจน่าจะหดตัวไปถึง หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เขาก็เปลี่ยนใหม่ว่าน่าจะกลับมาเติบโตได้ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ส่วนกำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คาดว่าจะฟื้นตัวแรง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปีที่ผ่านมาหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ได้มีการคาดว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยจะติดลบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เองนะคะ สาเหตุที่กำไรเพิ่มขึ้นแรงเนี่ย มาจากกำไรในเรื่องของกลุ่มพลังงาน และก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์ ซึ่งคิดเป็นครึ่งหนึ่งของกำไรตลาดโดยรวมนะคะ ที่จะเติบโตได้ทั้ง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนั่นเอง ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีการคาดการณ์กำไรโดยรวมจะเติบโตเพิ่มขึ้นอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ อานิสงส์จากสภาวะของเศรษฐกิจที่คาดการณ์ว่าจะฟื้นตัวได้เต็มที่หลังจากมีวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในส่วนของการท่องเที่ยว การโรงแรม แล้วก็อาหารนะคะ ถัดมานะคะเป็นข้อสอง ก็เป็นในเรื่องของนโยบายการเงิน ยังคงอยู่ในระดับที่ผ่อนคลายมากเมื่อเทียบกับในอดีตนั่นเอง ธนาคารกลางของสหรัฐนะคะ ได้มีการปรับเป้าหมายของนโยบายการเงิน ให้ไปใช้อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยที่ สอง เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้ เอฟ อี ดี นะคะ สามารถผ่อนคลายนโยบายการเงินได้นานกว่าในอดีต ทั้งนี้เองนะคะ ก็ยังมีการคงดอกเบี้ยในระดับต่ำเป็นประวัติการณ์ รวมถึงมีการอัดฉีดสภาพคล่องอย่างต่อเนื่อง จากการประเมินนะคะ คาดว่าธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ย จะอัดฉีดสภาพคล่องในปีนี้เพิ่มขึ้นอีกไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ค่ะ ข้อสามนะคะ ก็คือเนื่องจากว่านโยบายด้านเศรษฐกิจของนายโจไบเดน ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนใหม่เนี่ย เขามีแผนการใช้จ่ายเงินจำนวนมาก จะกดดันให้เงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ มีแนวโน้มอ่อนค่าลง ซึ่งจะเป็นผลดีต่อตลาดหุ้นและราคาสินค้าโภคภัณฑ์โดยรวม ขณะเดียวกันนโยบายต่างประเทศของไบเดนที่ประนีประนอมกว่าโดนัลด์ทรัมป์และคาดการณ์ข้างหน้าได้ง่ายกว่าโดนัลด์ทรัมป์นั่นเอง น่าจะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจโลก และช่วยลดความผันผวนของตลาดลงได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ นับตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจของโลกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ย ค่าอัตราส่วนราคาต่อกำไรอนาคต หรือ two year forward พี อี อาร์ ของตลาดหุ้นโลก ซึ่งรวมถึงตลาดหุ้นไทย มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นมาโดยตลอด และปัจจุบันนะคะ มีค่าใกล้เคียงกันอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เท่า เพราะเป็นผลพวงมาจากการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายยาวนาน ทั้งการลดอัตราดอกเบี้ยลง และการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเป็นจำนวนเงินมหาศาล อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เป็นการบีบบังคับให้เงินเนี่ยต้องแสวงหาผลตอบแทนด้วยการยอมรับความเสี่ยงสูงนั่นเองค่ะ อิงจากแนวโน้มค่า forward พี อี อาร์ ดังกล่าวนะคะ กำไรต่อหุ้น อี พี เอส ของตลาดหุ้นไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย บริษัททิสโก้เขาก็ได้ประเมินดัชนีหุ้นไทยที่เหมาะสมในปีนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุด โดยในครึ่งปีหลังมีโอกาสสูงที่จะเหวี่ยงตัวขึ้นไปใกล้ๆระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุด หรือเทียบเท่าตอนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนที่โควิด สิบเก้า จะระบาดนั่นเอง ทั้งนี้เองนะคะ แม้ว่าบริษัททิสโก้จะมองแนวโน้มกระแสการเงินของเงินทุนไหลเข้า หรือ Fund Flows ปีนี้เป็นบวก แต่การเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ขนาดใหญ่ในช่วงปลายเดือนมกรานี้ อาจทำให้ Fund Flow สะดุดและก็กดดันตลาด อ่อนตัวลงชั่วคราวจากสภาพคล่องบางส่วน ที่ดึงดูดออกจากตลาดไปเพื่อจองหุ้นดังกล่าวนั่นเองค่ะ จากการศึกษาทิศทาง Fund Flows นะคะของทั้งสองกลุ่มนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนต่างชาติ และนักลงทุนสถาบันในประเทศ ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนจะมีการจองซื้อหุ้น ไอ พี โอ ขนาดใหญ่ สาม ครั้งล่าสุดอันได้แก่ เอ ดับเบิลยู ซี ซี อาร์ ซี เอส ซี จี พี ซึ่งจะทำให้มีกระแสเงินทุนไหลเข้าตลาดหุ้นติดลบ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของ Set Index นะคะ ในช่วง สองถึงสี่ สัปดาห์ก่อนหุ้น ไอ พี โอ ขนาดใหญ่จะเริ่มเข้ามาขายในตลาด มีโอกาสสูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ Set Index จะมีการปรับตัวลดลงโดยให้ผลตอบแทนติดลบเฉลี่ย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเด็นหุ้นที่น่าสนใจแนะนำให้เลือกหุ้นลงทุนในส่วนของหุ้นวัฏจักรที่น่าจะนำประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ และแนะนำหาจังหวะสมดุลของหุ้นปันผล เนื่องจากสภาวะอัตราดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับต่ำอีกนาน โดยหุ้นเด่นในเดือนมกราคมนะคะ ที่แนะนำก็ได้แก่ หนึ่ง Home Pro InTouch เค เค พี เอ็ม ที ซี เอส ซี ซี เอส เอฟ เอ ที พี ไอ พี แอล และ ที วี โอ ด้านหุ้นเด่นน่าลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยหลังจากที่มีราคาหุ้นบางตัว เช่น อี ออน ที เอส นะคะ ได้มีการปรับตัวของราคาเนี่ยขึ้นไปถึงเป้าหมายแล้ว ดังนั้นบริษัท ทิสโก้ นะคะ จึงเลือกที่จะแนะนำหุ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็น บี อี เอ็ม บี บี แอล บี ดี เอ็ม เอส เอ็ม ที ซี พี ที ที จี ซี ที ดับเบิลยู พี ซี และ ดับเบิลยู เอช เอ ด้านแนวรับสำคัญของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุด แนวรับถัดไปเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุด ขณะที่แนวต้านสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า จุด และมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด ตามลำดับนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับข่าวหุ้นที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เป็นการคาดการณ์ของบริษัททิสโก้ที่คาดว่าหุ้นไทยปีนี้นะคะ จะมีการฟื้นตัวรับสามอานิสงส์รวมถึงกำไรจากบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะกลับมาโต เพราะว่ามีนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายค่าดอลลาร์ที่อาจจะปรับค่ารับกับประธานาธิบดีคนใหม่ แล้วก็คาดการณ์ปลายปีมีโอกาสเห็นถึง หนึ่งพันหกร้อย จุด แนะนำ สิบห้า หุ้นเด่นที่น่าลงทุนที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็มีการมองแนวรับเดือนนี้นะคะ อาจจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุด และแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนั่นเองค่ะสำหรับทุกท่านที่ฟังข่าวมาถึงจุดนี้นะคะ ก็อย่าลืมว่าในทุกๆข่าวทุกๆคลิปของช่อง Money Hero จะต้องนำมาฟังประกอบกัน มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะ มีการส่งข้อความหรือคำถามเข้ามาว่าเหตุใดถึงนำข่าวจากแหล่งอ้างอิงอื่นๆ เพราะว่าเรานะคะอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้รับข่าวจากข้อมูลด้านอื่นบ้างนำมาวิเคราะห์ประกอบกันนั่นเองค่ะสำหรับใครเห็นด้วยกับ สิบห้า หุ้นเด่นที่บริษัททิสโก้เขาได้แนะนำมาหรือไม่อย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงด้านล่างนี้ได้เลย หรือใครอยากจะติชมหรือพูดคุยอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เช่นเคยค่ะนอกจากนี้นะคะ ทาง Money Hero เองนะคะ ก็ได้เปิดบัญชี Donate สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ต่างๆของช่อง Money Hero ก็สามารถอ่านรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเคยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นประจำวันนี้นั่นเองค่ะ ยังไงก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะอ่านเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีไฟแนนซ์ไทย ดอท คอม นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้คอมเมนต์รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงของเล่าข่าวหุ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังขอขอบคุณทุกคำแนะนำที่ติชมกันเข้ามาด้วยสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้นะคะ ทุกท่านอยู่กับชูก้าปณิตานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะและสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นนะคะ เสียงนี้แบบนี้นะคะ เน้นย้ำกันอีกทีนะคะ ชูก้าปณิตานะคะ เดี๋ยวขอฝาก Instagram Facebook แล้วก็ YouTube Channel ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปเสพคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้ก็ต้องไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ